กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่จอยอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่มีเซนส์ฝันดีครับ เอฟ ซี เนาะงวดที่ผ่านมาครับวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ สองแปดสองแปดจะจะจังๆครับพระธุดงค์มาขอบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านครับก็ออกบ้านเลขที่อีหลีครับท่านผู้ชมเนาะตรงๆเลยครับมามื้อนี้ครับฝันดีขึ้นวันพระครับ เอฟ ซี เป็นผีเจ้าที่เขมรครับผีเจ้าที่เขมรอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับเนาะอยู่ตรงไห้ตรงหน้าครับไปวานปุ๋ยครับแล้วก็มีเจ้าปูเป็นเขมรครับมาบอกเลขครับสามตัวจังๆครับงวดนี้ให้รวยเลยครับ เอฟ ซี สิเป็นตัวไหนครับแม่จอยนางถาอยู่บ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับแม่จอยสวัสดีคร
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะแม่
ับ
จ้าสวัสดี
จอยสวัสดี
มา
จ้า
ค่ะ
ติดตามตัวเลขกับแม่จอยอีกครับฝันแม่นครับเขาจังๆครับสองแปดครับถือให้
<chuckles>
เอฟ ซี บ้างนะครับคุณแม่
นี่
เป็นคลิปแรกครับบ่าวแอมเราทงกับทีมงานมาติดตามครับท่านผู้ชมเนาะเป็นพระธุดงค์ครับมาขอบิณฑบาตมาบอกเลขนั่นแปดหกครับแปดหกแต่ขาดแต่เลขเจ็ดเนาะครับแม่จอยเนาะ
<chuckles>
ได้เจ็ดมาใส่นี่ถือว่ามีโชคครับบ่เป็นหยังครับ
สามโตแล้วเนาะ
ได้สองโตครับนี่บ้านเลขที่สองแปดหกตัดเลนครับแม่จอยเพิ่นก็มีโชคเล็กน้อยครับก็เลยมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางดีๆเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอ้ย หกสิบเจ็ดนั่นอ้อปากลวงเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยครับ <laughs> สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ฝันแนวไหนคุณแม่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
โอ๊ย อั่น เมือหว่านปุ๋ยนาหั้น
ไปหว่านปุ๋ยบ่ครับ
เออ โลดฝันว่าผู้เฒ่าเขมร
อืม
เจ้าที่บ่
ครับ
เพิ่นโลดเว้าเขมรบอก
ครับ
โลดจื่อ ฮ้วย คือเว้าแนวนั้น เว้าฟังบ่ออกดอกเพิ่นว่า
ครับ
สิบอกเลขเพิ่นว่า สิบอกเลขเพิ่นว่า
อืม
บอกเลขตัวใดน้อก็เลยว่า
เดี๋ยว
อั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่
เพิ่นเว้าเขมรมา
อันสิมาบอกเลขนี่เพิ่นเป็นมีเป็นเสื้อเขมรอยู่บ่ครับคุณแม่
แม่น เป็นเขมร เว้ามะลองมะแลงมาก็
อ๋อครับผม
ยายจ้อยก็ฟังบ่ออกเนาะ แม่นเว้าอิหยังวะ
บ่ครับ
อั่น เมือนานั่นนะ เมือหว่านปุ๋ยนั่นบัดห่านี้กลางคืนมาหั้นฝัน
ครับเมื่อบ้านปุ๋ย ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอก เว้าเขมรมา โอ๊ย เว้า อั่น ภาษาไทยก็ได้ว่าซั้น
ครับ
ฟังบ่ออก ฟังบ่ออกภาษาเขมรว่ะ
อืมๆๆ
เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้เลขซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
สามห้าหก เพิ่นว่า
สามห้าหก
แม่น
ครับผม
มันสิออกอีหลีบ่เพิ่นว่า
ครับ
ลองไปซื้อเบิ่งเพิ่นว่าซื้อสามตัว อันข้างล่างนั่นเจ็ดสองว่าซั้น
ข้างล่างเจ็ดสอง
เว้าเขมรเพิ่นเป็นเจ้าที่ตั่ว
บอกเขา
เจ้าที่โพนใหญ่หั้น
เจ้าที่พ่นใหญ่นี่อยู่หน้าคุณแม่บ่
เอออยู่นาอยู่นา
อืม
เพิ่นมาบอกซุเทื่อก็เข้าอยู่เดะล่ะ
ครับ
ลองเบิ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงเบิ่งจักใบเนาะ
ครับ
ห่าเพิ่นบอก
เป็นเจ้าที่เขมร
แม่นเว้าเขมรมา
ห่วย คือสร้างว่าแต่บาดนี่
เออ จั่งว่าแม่นอีหลีหั้นบ่
เออ
เพิ่นก็เว้า เว้าไทยบ่ค่อยชัดดอก เว้ามะเนาะมะแนะหั้นนะ
ครับ ครับ
แต่เราก็ฟัง ฟังจับใจความเอา
โอ้ ครับครับ
เพิ่นเว้า
ปกตินี่คุณแม่ฟังเขมรบ่บ่ออกเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ออกเลย เลาก็เลยแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังหั้นนะ
อืม ครับ
ก็เลยฟัง เพิ่นก็เว้ามะเนาะมะแนะให้ฟัง
ครับ อืม
ก็เลยจับใจความเอาสิแม่นบอกเลขนั่นล่ะว่า
ครับครับ ครับผม เพิ่นบอกเลขนั่นล่ะแนวนี้
ลองไปเสี่ยงเบิ่งเออ ห่าเพิ่น เพิ่นให้เลขเราเนาะ
ครับผม
แนวฝันไปหว่านปุ๋ยเพิ่นกลางคืนมาหั้นฝัน
โอ้อ้าวเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
ฝัน
ตัวไหนก่อครับคุณแม่ตัวไหนก่อครับ
สามห้าหก
ครับ
กับเจ็ดสอง
สามห้าหกกับเจ็ดสองเอาทีมงานจดตัวเลขครับผม ครับผมอุ๊ยขอบคุณที่ไลค์ครับแม่จอยครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า
ครับผม เอฟ ซี เลขแม่จอยครับแม่จอยฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมากับสองแปดสองแปดเนาะครับ เอฟ ซี งวดนี้ได้สามตัวครับสามห้าหก สามห้าหกตัดเลนครับ เอฟ ซี เลขสองตัวนี่เป็นเจ็ดสองเจ็ดสองครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จอยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ